ดูก่อนสิ นี่ไงซูเปอร์แมน Black Suit ซูเปอร์แมนธรรมดามีปะโอ้มีเหมือนกันนี่ แต่ ตัวนี้ดีกว่าทุกคน ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม ที่ผมรับรองได้เลยนะครับ ว่าตัวไหนก็สู้ยากนะครับ ตัวนี้มีทั้งรุกและรับในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ยิงระยะไกลด้วยนะครับ นี่ใครเนี่ยโลกิเหรอ ใช่ไหม เฮ้ยมึงยิงกูเหรอ มึงยิงกูเหรอ โจ๊กเดอะเจี๊ยกเรียกโจรเหรอ โจรแล้วไง มาดิมาดิครับ มึงใครเนี่ย ไอ้ฮอกมวย มันชื่ออะไรวะ มันไม่ใช่อ่ะมันอยู่ใน DC นะครับทุกคนตัวนี้ เฮ้ยเทพเจ้าทอ มึงทอกระดอก เรียบร้อยเสร็จกูสไปดี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมา stun ได้ด้วยนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ stun แล้วคิดว่าเก่งเหรอครับ พี่มันระดับ pro player อยู่แล้ว โอ้โหมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปืนพกนะครับทุกคน อยู่ไหนวะเจอแล้วนะครับ เทียบอย่างเดียวมันวิ่งช้าไปหน่อยครับตัวนี้ ถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ก็คงจะเก่ง นี่กูยิงฟรีนะครับ ยิงฟรีฟรีสไตล์นะครับ มาดิครับ ใครก็ได้ พี่ให้หมดนะจุดนี้นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดก่อนเหรอ เปิดก่อนได้ปูดนะเปิดก่อนได้ปูดนะ เฮ้ยเจกันน็อต เฮ้ย เฮ้ยกูโดนลุมโอเคเราลองเปลี่ยนนะครับเป็น ซุปเปอร์แมนของเรานะครับไปเราบินได้นะครับทุกคนเรามีลมหายใจนะครับนี่ลมหายใจนะครับลมหายใจแห่ง น้ำแข็งนะครับเฮ้ยมึงเอ้ยขึ้น กูหลบไม่ทันแต่ไม่เป็นไรนะครับ เลเซอร์นะครับจีมันนะครับนี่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 โอ้ยทำอะไรพี่ไม่ได้เลยหรือนี่ต่อยแม่งเลย ทำไรผม คิดจะทำอะไรผมนะครับ จี เป็นไงโคตรโกงเลย นี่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  เฮ้ยโจ๊กเกอร์มึงเก่งเหรอวะ นี่ เฮ้ยบินหมดบินหมดให้ตายเถอะ นี่ ฉันเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็นอย่าเข้ามา ฉันกลัวเป็นอย่าเข้ามานี่กูปล่อย ฉันกลัวนะครับผมก็กลัวเป็นเฮ้ยเจกันน็อตมึงเจอกูหน่อยนะมึงเนื้อมึงหนาขนาดไหนเฮ้ยเฮ้ยกูบิน บินสิ บินสิเฮ้ย บินยังไงวะ กูไปแล้วอ้าวเมื่อกี้ใครทำ มึงทำเหรอมึงทำเหรอโดนกูจีหน่อยนะโดนกูจีหน่อยนี่นี่นี่ มึงเป็นใครเนี่ยเรื่องไหนเนี่ยมันหายตัวทุกคนมันหายตัวเดี๋ยวฮัก เฮ้ยเข้ามาหน่อย ไม่ว่าแกคิดจะทำอะไรฉันมันไม่สำเร็จแน่ฮ่าฮ่าจี กูเป็นไร กูเป็นไร กูเป็นไรไม่รู้โอเคเอาใหม่นะครับสนุกเหมือนกันนะซูเปอร์แมนเราเนี่ยแล้วทุกคนแบบนี้สนุกมากเลยนะครับไม่ได้อวยนะครับมันสนุกจริงๆเฮ้ยโดนน้ำแข็งนะครับเสร็จแล้วก็จี โอ้โคตรโหดเลยโหดมากแล้วมากเลยนะครับ นี่น้ำแข็ง แล้วก็จี นี่ มันอึดเกิน แล้วไง กูจีเหมือนเดิมนะครับ กูบินได้ มึงบินได้ไหมมึงบินได้ไหม บินไม่ได้ดิ อ้าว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  กูตก อ่ะ มาดิ แข่งนะ แข่งนะ จี เอ้านี่ไม่ตายเหรอ เฮ้ย โหดอยู่นะทุกคนตัวเนี้ย แค่ ไปทำให้มันแข็งนะ แล้วเราก็แค่ ไปเลย เราเริ่มแผนการดีกว่านะครับ แผนการกัน จีมันนะครับ โอเค ดูไหนวะ นี่ใครอะ หวัดดีครับพี่ หวัดดีครับพี่ เฮ้ย มึงเป็นใคร เฮ้ย ลงก่อนดีกว่า ประหยัดประหยัดนะครับ ประหยัด เราหาเหยื่อกันนะครับ อันนั้นน่ะนะซูเปอร์แมนตัวปลอมซูเปอร์แมนตัวปลอม ซูเปอร์แมนตัวปลอมเหรอ ซูเปอร์แมนตัวปลอม ซูเปอร์แมนตัวปลอมตายซะเถิด ตายแล้วซูเปอร์แมนไปแล้วนะครับทุกคน ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เออเรียบร้อยด็อกเตอร์กูไปแล้วไปแล้วเหมือนกัน เฮ้ยกัปตันอเมริกา มันเก่งเหรอ มึงคิดเป็นเก่งเหรอ มึงเป็นคู่ปรับกูเหรอ ไม่ได้การละจี เรียบร้อยไปละ โคตรโหดเลย นี่นะครับตัว เอ้ย โดน stun โดน stun นะทุกคน ไอตัวนี้มันโหดอยู่นะ นี่ The Flash หรือ The Flash โดนอีกแล้วทุกคน ไอ้นี่มัน stun เราอีกแล้ว ไอ้ใครวะ มันเป็น Fantastic Four ใช่ไหมชุดนั้นอะ มันหายตัวนะครับ มันเป็นตัวหายตัว หายตัวหรือ มันก็แข่งไปซะเถิด แล้วกูก็จีไง จี จี จีแล้วก็แข่ง ไปดีกว่า ไปดีกว่านะครับ ตั้งหลักกันตั้งหลักนะครับ เราบินได้เราจะกลัวอะไรครับทุกคน เราก็แค่เดินหนีแค่นั้นแหละ บินหนีนี่ว่า เออ บินหนีนะครับ โหดมากมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย นี่ใครส่วนอยู่นะสไปเดอร์แมนนะครับ ขอแจมหน่อยได้ไหมล่ะ ขอแจมหน่อยได้ไหม ขอแจมหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่จี้ เรียบร้อยเฮ้อสไปเดอร์แมนหรือ คิดว่าเก่งเหรอ ชิบหายแล้วกูโดน stun ไปละ เอาเอาเอา เอา ฮ่าฮ่าเรียบร้อยงานนี้ เสร็จโจรเฮ้ย เฮ้ยอันนี้กูไปละ มันเป็นไอ้นี่นะครับทุกคนมันเป็นทราย ซูเปอร์แมนแมนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนโดนพี่น้อย เฮ้ยไปก่อนนะครับ Cooldown อยู่ ซูเปอร์แมน อ่าฮ่าซูเปอร์แมน กูโดน stun เอาละจังหวะนี้ หนีก่อนได้เปรียบนะครับ สวัสดีซูเปอร์แมน เรียบร้อย ตัวแปรกูบายละกูไปแล้วเหมือนกัน เลเซอร์กูมีพลังทำลายล้างสูงนะครับ ไปก่อนตรงนี้มันชุลมุนเกินไปนะครับมันไม่เอื้ออำนวยการต่อสู้ของเราสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสไปเดอร์แมนมันเหิมเกริมนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว มึงเจอกูนี่กูก็จีแม่งเลย เรียบร้อย ติด อะไรสักอย่าง ช่วยกันลุมมัน ลุมมันนะครับทุกคน ลุมแม่งเลยตัวนี้มันในนี่ เรียบร้อยเอ้ยเดดพูล อมตะเหรอ อมตะชิบหายแล้วให้ตายเถอะให้ตายเถอะอย่าอย่าอย่า ไปแล้วเอ้ยกูยังรอดนะครับ ผมยังรอดอยู่ผมไปแล้ว ซูเปอร์แมนไม่มีวันตายหรอก เดี๋ยวไปรับพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนนะครับเฮ้ย มันไม่หยุด มันไม่หยุดนะครับ มันล่านะครับมันจะเอาผมไม่ได้เลยคนคนนี้นี่ มันคิดว่ามันเก่งเหรอไปไหนวะ นี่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 เฮ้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  นี่นี่นี่ เรียบร้อยเอ้เฮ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 ้คิดจะมาสู้กับสไปเอ้ยซูเปอร์แมนอะไรครับทุกคน มันโหดเกินไปนะครับตัวนี้นะครับ แค่เราปล่อยน้ำแข็งใส่แล้วก็ใช้พลังเลตาเลเซอร์นะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับทุกคน อ้าว พ่อหนุ่มสไปดี้นะครับสไปดี้โหดอยู่เหมือนกันนะอารมณ์คล้ายๆเราเลย มันใช้แบบนี้เหมือนกันอะ คิดไปไหนไปไหนจ๊ะสไปดี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยใครอะ มนุษย์ทรายนะครับทุกคน เฮ้ยกูโดนอีกแล้วสไปเดอร์แมน มึงเหรอ นี่นี่กูจีเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอโคได คอโคไดยานะครับมันเป็นคอโคไดนะครับมันเป็นทรายนะครับทุกคน มาดิ มาดิ เรียบร้อยจบ นะครับ จบเห็นไหมโอ้โห เฮ้ยทั้งวันยังได้นะตัวนี้บอกก่อน ทั้งวันยังได้ครับทุกคน ไปเถอะ นะครับเราเป็นซูเปอร์แมนฮีโร่อันดับหนึ่งนะครับทุกคน ทั้งวันยังได้ทั้งวันยังไหวนะครับ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยปล่อยใหญ่ได้ด้วยสไปเดอร์แมนตัวปลอมนะครับสไปเดอร์แมนปลอมเฮ้ยหวัดดี มึงเก่งเหรอ เรียบร้อยกูไปละ เฮ้ยมึงใครอ่ะอ้าวอ้าว อยากลองดี อยากลองดีก็ไม่บอกนะครับโอ้โหผมค้าไป37แล้วอะด้วยความเร็วนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ จีแม่งเลยส่งเคราะห์นะครับช่วยการส่งเคราะห์นี่คือการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของ เรา ผู้ เอ้ย กูโดนแล้ว กูจีก่อนนะ เรียบร้อยมันมีคนหายตัวกูไปละมันมีคนหายตัวทุกคน เราจะหนีก่อนนะครับ นี่นี่นี่มันหายตัวเห็นปะ มันคิดมันเก่งไงมันชอบหายตัวไงไอคนเนี้ย มันเป็นตัวหายตัวนะครับ เอ้ยมันเอ้ยกูโดนแล้วนี่ไง กูโดนแล้ว มึงโดนกูแข่งหน่อย อ่าฮะอ้าวกูไปแล้วก็ต้องจบแล้วนะทุกคนสำหรับเกมMarvel and DC Super Hero สักอย่างนะครับ ทุกคนก็สนุกโคตรสนุกเลยนะครับ จากใจนะครับ ก็ซูเปอร์แมนนี่เรามาหาเล่นกันได้นะครับโคตรโกงเลยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย